คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ เขารู้สึกเหมือนโดนคุณเอาคืน อะเอาคืนยังไง อะไร ประมาณไหน มาดูเป็นยังไงบ้าง คุณอาจจะเคยมอบอะไรดีๆให้กับเขาอย่างมากมาย โดยที่ไม่เคยต้องการอะไรที่แลกเปลี่ยนเลยนะคะ อาจจะเป็นการมอบความรู้สึกดีๆให้กับเขา ใช่ คุณอาจจะไม่ได้ต้องการ แต่เขาก็ไม่ได้ให้คุณจริงๆด้วยนะ <laughs> คือเขาอาจจะชินกับการได้รับ แต่ไม่เคยคืนกลับไปให้คุณหรือ ถ้าให้กลับก็คือให้กลับแบบเศษเสี้ยวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่คุณได้อะจากเขาอะจนคุณรู้สึกว่าไอ้การที่ฉันเป็นฝ่ายที่ต้องให้ฝ่ายเดียวเนี่ย ให้เราได้อะไร มันก็คงไม่ไหวที่จะให้ฝ่ายเดียวใช่ไหมถึงแม้เราจะมีแบบฉันแบบไม่มีเงื่อนไขไม่ต้องการอะไร แต่ว่าแค่ความรู้สึกที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยในการที่มีเขา ยังไม่มีเลย คุณยังไม่ได้รับเลย ตอนนี้คุณดึงสิ่งที่คุณเคยให้ทั้งหมด หัวใจของคุณเนี่ยกลับมาให้ตัวเอง ไม่ได้ให้เขาละนะคะ แล้วคุณก็ไปทำอะไรกับของชีวิตของคุณเองอะนู่นนี่นั่น เขารู้สึกว่าเหมือนคุณกำลังแบบเอาคืนตรงที่ว่าอะไรรู้ไหม เขาเคยไม่ให้คุณ เคยไม่สนใจในสิ่งที่คุณมอบให้ ตอนนี้คุณก็ไปสนใจชีวิตตัวเองนะคะเขาอาจจะมีการเฝ้ามอง แต่คุณก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะคุณไปแบบขับเคลื่อนชีวิตตัวเองไปในวันข้างหน้า บางทีเขาแบบเขาก็สะเทือนนะกับการที่คุณแบบไม่ได้อินอะไรกับเขาแล้วนะคะคุณเลือกมาเป็นตัวของตัวเองมากๆ ยังไม่ได้สนด้วยว่าเขาจะอยู่หรือไป จะอยู่ก็อยู่ จะไปก็ไป จะมาก็มา ไม่มาก็ช่างนะคะ คุณไม่ได้แคร์กับการมีตัวตนของเขานะคะคุณเอาคืนเขาแบบสวยๆนะคะในสิ่งที่เขาเคยไม่ให้คุณ ด้วยการที่คุณเองก็เพิกเฉยใส่เขาเหมือนกัน หรือคุณดึงสิ่งที่คุณให้กลับคืน อย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นการที่เรารู้สึกว่าเขากำลังได้รับบทเรียนจากการเอาคืนของคุณนะคะ เพราะจริงๆตอนที่คุณมีเขาอะคุณก็สูญเสียตัวตนของคุณเยอะมาก คุณลดอัตราตัวตนของคุณเยอะมาก คุณเสียสละตัวตนของคุณเยอะมาก จนบางทีคุณรู้สึกเหมือน นี่ฉันทำอะไรอยู่เนี่ย นี่มันไม่ใช่ตัวตนของฉัน คุณฝืนตัวเองเหมือนกันนะ เออ คุณอาจจะแบบไม่เป็นไรฉันมีความสุขดีกับการที่นู่นนี่นั่นให้เขาแต่จริงๆอะค่ะ มันทำให้คุณแบบเหลือแบบตัวเองแบบตัวเล็กนิดเดียวอะเออ ตอนนี้คุณดึงตัวเอง กลับมาเป็นตัวของตัวเองอยากทำอะไรก็ทำอยากไปไหนก็ไปอะไรเงี้ย คุณหันมาโฟกัสเรื่องของตัวเองมากขึ้นนะคะ ไม่ได้โฟกัสที่การมีอยู่ของใครคนนั้น เหมือนที่เคยเป็นมา เขาอาจจะเคยโฟกัสแต่เรื่องของตัวเองเหมือนกัน จนลืมโฟกัสที่คุณ ตอนนี้คุณก็ไม่ได้โฟกัสเขาเหมือนกันค่ะ ฉันก็โฟกัสเรื่องของตัวเองเหมือนกัน นี่แหละคือสิ่งที่เขารู้สึกว่าเหมือนกำลังโดนคุณเอาคืนบ้างอะไรเงี้ยนะคะ คุณดูไม่ทุกข์ไม่เศร้าไม่โศก โอ้เขาจะอยู่ก็อยู่ จะไปก็ไป ฉันมีความสุขดี ฉันมีอะไรดีๆแวดล้อมตัวฉัน ตอนนี้คุณใครบางคนเนี่ยคุณอาจจะแบบงานก็รุ่ง เงินก็รุ่งด้วย เอาจริงๆนะ รุ่งกว่าตอนมีเขาด้วยซ้ำสำหรับบางเคสบางกรณีเนาะ เออ แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ย คุณดูมีความสุขที่มันแบบรายล้อมรอบตัวมากอะ่ะ เออ นะคะจนบางทีเขาคิดถึงคุณเวอร์ชันที่แบบเคยทำให้กับเขาตลอด เคย service เคยดูแลเขา support เขาเสมอ คุณ service เขาดีๆค่ะ บริการเขาดีๆ ทุกระดับแต่เขาไม่ประทับใจ หรือคุณ <laughs> เออเขาอาจจะประทับใจแหละ แต่ว่าเขาไม่เคยตอบแทนคุณนะคะ ตอนเนี้ยเหมือนเขาคิดถึงคุณในเวอร์ชันที่คุณเคยทำอะไรให้ แล้วก็นึกถึงตัวเองเหมือนกันว่า เขาก็ไม่เคยทำอะไรให้คุณเลย หรือทำแบบน้อยแบบแค่เสี้ยวอะแค่กระผีกเดียวเท่านั้นเองอะก็อาจจะมีการนึกสะท้อนใจว่าทำไมตอนนั้นที่เขามีโอกาสทำไมเขาไม่ทำอะไรดีๆให้คุณบ้างล่ะนะคะเออ แต่ก่อนนี้เขาอยากได้อะไรคุณให้หมดหรือ ทุกสุขของเขาอะค่ะ โดยที่เขาไม่ต้องเอ่ยปากอะคุณก็จะแบบเป็นเดือดเป็นร้อนทันทีเชียวนะคะเอาจริงๆคุณให้เขามากกว่าให้ตัวเองด้วยซ้ำเนาะตอนนี้นะคะ คุณเอาทุกอย่างมาให้ตัวเองแล้ว คุณไม่ได้ให้ใครเหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเขามีโอกาส ถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรให้คุณได้ เขาก็อยากจะทำนะ ขอแค่คุณบอกในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เขารู้สึกว่าช่วงเนี้ย ชีวิตเขาแบบมันหลายเรื่องมันดูวุ่นวายนะคะ แต่ก่อนเขาอาจจะมีเรื่องนู่นนี่นั่นนั่นวุ่นวายในชีวิตมากมาย แต่หันมาแล้วก็ยังมีคุณคอยอยู่เคียงข้าง คอยเป็นกำลังใจ คอยเป็นที่รองรับอารมณ์เขาด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ไอ้ชีวิตที่แสนจะวุ่นวายความเครียดของเขาเนี่ยหันมาก็ไม่ได้เจอใครไง ที่มาคอยรองรับอารมณ์รองรับความรู้สึกนะคะ ต้องสู้กับปัญหาตามลำพัง เออ ปล่อยเขาค่ะ เนาะเขามีการคิดถึงนะ คิดถึงในการที่อยากจะ พุ่งเข้ามาหาคุณ ติดต่อสื่อสาร ถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดต่อสื่อสารเนี่ยกำลังคิดว่า อยากจะติดต่อสื่อสาร อยากจะพูดคุยกับคุณในเรื่องที่มันอาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่างที่มันค้างใจกันในตอนที่หันหลังให้กัน เพราะไม่งั้นเขาก็กลัวเหมือนกันค่ะว่าคุณจะ move ไปข้างหน้า บางคนก็ move ไปแล้วเรียบร้อยด้วยซ้ำนะคะ เออเขากลัวว่าเขาจะดึงคุณกลับมาไว้ไม่ทันเนาะ You are the only one that I wanna wake up with every single morning เขาบอกว่าคุณคนเดียวเท่านั้นค่ะที่เขาอยากจะตื่นตอนเช้ามาพร้อมกันในทุกๆเช้า ถามหรือยังว่าคุณอยากตื่นพร้อมไหม <laughs> My silence means I'm tired of fighting เขาบอกว่าเวลาที่เขาเงียบบางทีเขาก็ไม่อยากทะเลาะ หรือเขาอาจจะเหนื่อยนะคะการที่จะต้องมีเรื่องไม่เข้าใจกัน หรืออาจจะเหนื่อยจากที่อื่นมาแล้ว แล้วไม่อยากจะมามีประเด็นกับคุณอีกเนาะเออ I'm yours นะคะเขาบอกว่าถึงกระนั้นก็ตาม เขาก็ยังเป็นของคุณอยู่เสมอนะหรอ I really want to contact you but I don't think I should เขาอยากจะติดต่อคุณจริงๆนะ แต่เขาคิดว่าเขาไม่ควรที่จะทำ ไม่รู้ยังไง อาจจะความผิดพลาดที่ทำไว้เยอะจนแบบไม่มีหน้ามาติดต่อ หรือคิดว่าคุณคงไม่คุยกับเขาแน่เลยหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะคะ ก็เป็นแรนดอมเนาะสุ่มพลังงานรวม ไม่ใช่เรื่องของใครโดยตรง ฉะนั้นกรุณาอย่าอินเยอะนะจ๊ะ อยากอินทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ